<coughs> สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่ asia ในรายการ asia castgaming Review วันนี้ก็อยู่กับ ช่วงนานาสาระของผมนะครับผม เป็นช่วงที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือ จะมาแบบมีสาระกับชาวบ้านชาวเมืองเขามั่งนะครับผมไม่ใช่ขุดตัวอะไรบอบๆนะครับผม นะ ก็จะมาสอนวันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่า Bandicam นะ สอนทั่วไปนั่นแหละตั้งค่า Bandicam เผื่อใครที่ยังไม่รู้มาดูที่ผมเปิดเจอแบบบังเอิญเจอคลิปผมก็เปิดเข้ามาดูกันได้นะครับการตั้งค่า Bandicam นะครับผม ของผมนี่น่าจะเป็น รุ่นเก่า Bandicam ก็ไม่รู้นะผมโหลดมานานแล้วงั้นเข้าไปดูกัน เข้า Bandicam ไปเลยฟิวฟิวนี่ก็อยู่กับหน้าจอ กระโหลกเป็ดของผมแล้วนะ นี่ครับ Bandicam มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราอัด ทั่วไปนี่คือทั่วไปก็คือนี่ครับตัวเลือก บันทึกไปยังก็คือเราจะเอาข้อมูลที่เราอัดไว้อะเก็บไว้ไหน ผมจะเก็บไว้ในไดซีนะครับผมเนี่ยกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะ นี่ มันเป็นไมค์ครับที่ผมอัดไปนะ โอเค ส่วนนี่ก็ เสร็จอัตโนมัติ ก็คือว่า ประมาณว่าเราจะ ให้มันเสร็จเวลาเท่าไหร่นะครับเราจะตั้งเวลาหรือเปล่า เราจะกำหนดหรือเปล่าว่าเราจะแบบนะอัดให้เสร็จภายใน30นาทีเงี้ย ก็คือว่าพอถึง30นาทีเสร็จคลิปจะหยุดให้เลยนะ แต่อันนี้ก็คือปิดเสร็จอัตโนมัติก็คือเราจะอัดเท่าไหร่ก็ได้ จนกว่ามันจะเต็มอ่ะนะ พอหลังจากเสร็จแล้วทำไงต่อก็คือเริ่มใหม่เริ่มบันทึกใหม่หยุดบันทึก หรือว่าปิดคอมไปเลยนะครับผมจะเลือกที่ไม่ต้องทำนะ โอเค ต่อไปก็ไปดูที่ วิดีโอกันเลยนะครับวิดีโอบันทึกก็คือ ปุ่มลัด ตรงนี้ก็จะประมาณว่า เราจะกดบันทึกที่ตัวไหนกดหยุดที่ตัวไหน บันทึกผมจะเป็นที่ F9 นะครับส่วนพักคลิปไว้ก็คือหยุดคลิปอ่ะและสามารถอัดต่อได้คือ F12 ส่วนนี้ก็คือไม่มี cursor ลักษณะการคลิกเมาส์ครับ ไม่มี cursor นี่คือเวลาเราอัดอ่ะมันจะไม่เห็นเมาส์ของเรานะ ส่วนไอ้เพิ่มลักษณะการคลิกเมาส์นี่คือแบบยังไงอ่ะ เนี่ยเวลาเราคลิกเมาส์ไปเราจะให้เป็นสีอะไรมั่งคลิกซ้ายคลิกขวาอะไรพวกนี้จะให้เป็นสีอะไร ต้องคลิกลักษณะปึ๊บ โอเคโลโก้นี่ไม่จำเป็นหรอกครับ ยังยุ่งออกมาเลย นี่มาถึงจุดไคลแม็กซ์ความสำคัญแล้วนะครับผมที่ผมอัดไปแล้ว ที่ผมทิ้งช่วงไม่ได้อัดมานานเนี่ยก็คือเพราะไอ้ตรงนี้แหละไอ้วงเสียงนี่แหละเสียงบันทึกผมปรับถูกมาเลย เนี่ยเสียงบันทึก ก็กดไว้เสียงบันทึกกดตรงนี้ไว้นะ ส่วนอุปกรณ์เสียงหลักนี่เป็นไมโครโฟนนะครับผมตอนนั้นผมปรับเป็น7ซาว ส่วนตรงนี้ก็ ข้างๆก็อย่าไปยุ่งอะไรกับมันมากมายนะครับ เนี่ยก็คือ นี่ อุปกรณ์เสียงรองก็คือเสียงเกม พวกเสียงเกม พวกเสียงอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรากดปิดตรงเนี้ยเหมือนผมอะ กดตรงเนี้ยเหมือนผมนะ มันก็จะไม่มีเสียงเกม ผมก็ไม่อัด ผมเพิ่งหาวิธีแก้ได้เมื่อวานนี้ก็คือเนี่ยเปลี่ยนเป็น 7 ซาวนะครับผม นี่ก็คือกดคลิก ต้องคลิกตรงนี้ด้วยนะครับผม เสียงผสมกัน เสียงหลัก เสียงรองจะแบบผสมกันคือเสียงหลักเสียงรองคือ เสียงเรากับเสียงเกมนะครับผม หรือเสียงเรากับเสียงเพื่อนอะไรพวกเนี้ยฮะ ถ้าอยากให้ได้ยินเราก็ต้องกดตรงนี้นะครับผม โอเคตกลงพอเลย ส่วนตัวนี้คือรูปแบบนะครับ รูปแบบวิดีโอ รูปแบบเสียง นะครับ ปรับเป็นนี่ครับ นี่เลย HD 720 ส่วน FPS นี่ก็ 30 ครับ เข้ารหัสนี่เป็นตรงนี้อย่างนี้ดีกว่านะรูป 80 ส่วนเรื่องเสียงตัวนี้นี่ผมว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ เอาเปลี่ยนแค่สเตอร์เป็นสตูดิโอนี้ก็พอแล้ว ส่วนรูปภาพนี่คือ ส่วนรูปภาพนี่คือว่าเราจะกด เวลาแบบเราจะถ่ายแคปรูปอะแคปรูปเวลาเล่นเกมเนี้ย กดตรงไหน ผมจะกดตรงปุ่ม F11 นะครับผม ส่วนจับภาพทุกๆ1วินี่คือมันจะจับภาพทุกๆ1วิให้เรานะครับผม เวลาถ่ายภาพ จะมี cursor ไหม ไม่มีหรอกครับ จะมีชัตเตอร์ไหมเวลาถ่ายจะมีเสียงแชะออกมาประมาณนี้ครับผม ส่วนรูปแบบภาพ ก็จะเป็นคุณภาพสูงไปเลยนะครับผม แนะนำนะ เป็นคุณภาพสูงไปเลย เกี่ยวกับปั๊บไม่มีแล้ว หมดแล้วนะครับผม ก็สามารถปรับอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าต่าง สี่เหลี่ยมกับเป็นหน้าต่างนี่ครับ นี่ อันนี้เอาไว้เวลา ผมไว้เวลาอัดเกมแบบที่มีหน้าจอแบบขึ้นมาเป็น Windows อะไรพวกนี้ แต่อันนี้เอาไว้อัดหน้าจอตัวเองนะ พอเรามาสอน Bandicam เสร็จแล้ว บวกเราเพิ่มนานาสาระให้อีกเรื่องนึงดีกว่าไหม เอ้ย เดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปหน้าดีกว่าครับ นานาสาระ งั้นคลิปนี้ต้องขอจบเพียง เท่านี้ครับ นานาสาระ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ part แรกเลย ตอนนี้ part แรก ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย